สวัสดีครับผม คลิปนี้มาพบพ้อกับผมหนุ่มอีสานใต้ครับผม กับบรรยากาศตอนเช้าแล้วครับผม ก่อนขึ้นเขาปักครับผม มื้อนี้เอาของไปลงโคราช เอาของไปลง จห. โอ้ บรรยากาศหมอกตอนเช้าครับผม ตอนเช้าอากาศดีครับผม รถขึ้นเขาลงเขาเพียบเลย บรรยากาศหมอกนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้พาเบิ่งบรรยากาศเทิงเขานะครับผม ก่อนที่จะขึ้น เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศเทิงเขากันเลยครับ นี่ก็เอาเป็นหกล้อมานะครับมื้อนี้ จัดเต็มมาอีกคือเก่า รถคอกคันหนึ่งครับผม แล่นจวดขนาด เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศเทิงเขากันเลยครับผม ตอนนี้ก็แล่นขึ้นเขาแล้วนะครับผม โอ้โห บรรยากาศหมอกครับผม หมอกหนาๆ เลยมื้อนี้เทิงเขา บรรยากาศตอนเช้านะครับ หมอกหนาขนาดครับผม อายแบบทวนๆ เลย บรรทุกคันนั้นแล่นขึ้นจวดแฮงวะ เหยียบแบบแฮงบ่ตกเลยครับผมคันนั้น บรรยากาศช่วงเช้าๆ นะครับ อากาศหมอกดีแฮง ฝั่งพุ้นก็รถลงมาแล้วครับผม ลงหลายคันเลย หมอกหนาๆ เลยนะครับมื้อนี้ ฝนตกไปก็จะมีหมอกหนาประมาณนี้แหละครับ อยู่เทิงเขาเนี่ย แล้วนี่ก็จะพาเบิ่งยาวๆ ไปเลยนะครับผม เป็นจุดเป็นจุดไป ข้างหน้าก็มีรถแล่นขึ้นแล่นลงลงมาอยู่นะครับผม เอาแซงครับผมแซงแซง แซงตู้แซงตู้ ตู้ทึบ ฟังผมกันหลายคันคือกันครับผมแล่นลงมา ติดข้างหน้าสองคันแล้วครับผม รถหนักนะครับ รถน้ำมัน ครับตู้เทคอนเนอร์คันหนึ่งครับผมอ้ายเพิ่นลบให้แล้วครับผม เหยียบขึ้นเลยบาทนี่ เหยียบเลยเหยียบเลย ขึ้นไหลต่อได้ยาวๆนะครับ ไหลต่อได้เรื่อยๆ แซงไปอีกหนึ่งขั้นครับผม ช่วงนี้บ่ค่อยมีหมอกนะครับผมช่วงนี้ หมอกเริ่มจางแล้ว ขาลงก็แล่นลงมาหลายครับผม ติด รถแก๊ส รถแก๊สรถแก๊ส ตู้ทึบครับผมตู้ทึบ ไปไปไปสติกเกอร์เต็มดากเลยครับผม โอ้ยสังกัดหยังแน่ด้วยนะ สังกัดหลายสังกัดหลาย ฟังพวกกัน รถหนักแล่นลงมาอันนี้รถคอกเว้ย รถคอกไปเนาะ ไปแล้ว คอกเปล่าคอกเปล่า เดี๋ยวแซงก่อนครับผม แซงก่อน จะถึงเป็นไอ้เนินที่ชันแล้วนะครับผม รถบรรทุกยางมะตอย รถหนักกำลังขึ้น เนินนี่ชันที่สุดแล้ว ฝั่งพุ้นก็ลงเพียบเลยครับผม ขาลงก็หลาย ขาขึ้นก็หลาย นี่ก็เป็นจุดสกัดผางามนะครับผม อยู่เทิงเขาเลย อยู่แบบจุดที่สูงสุดแล้ว จุดนี้ ไหลลงเนินครับผม นี่ก็จะมุ่งหน้าเข้ายังอำเภอวังน้ำเขียวนะครับ ก็จะเข้าไปตรงวังน้ำเขียวแล้ว โอ้ คันนี้ก็บรรทุกหนักเลยครับผม หกล้อคันนี้ จัดเต็มเลยครับ จัดของแบบหลายคือกันคันนี้ โอเคนะครับผม ตอนนี้ก็ขึ้นเขามาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจั่งเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ